สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้คุณครูอยู่ในสวนนะครับสวนมะพร้าวกรณีที่ครูสมมุติว่าครูมีที่ดินอยู่ประมาณสัก20ไร่นะครับแล้วก็ครูใช้ครูทําประโยชน์ในที่ดินผืนนี้นักเรียนคิดว่าครูต้องเสียภาษีอะไรครับเป็นภาษีบํารุงท้องที่นะครับแล้วกรณีถ้าสมมุติว่าครูเนี่ยเอามะพร้าวไปขายได้เดือนละประมาณ5,000บาทมีรายได้เพียงพอ ในแต่ละปีครูจะต้องเสียภาษีอีกประเภทหนึ่งเพิ่มขึ้นนะครับก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับดังนั้นในชั่วโมงนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของรายละเอียดของภาษีแต่ละประเภทนะครับหลังจากที่คาบที่แล้วเราเข้าใจความหมายของภาษีแต่ละประเภทไปแล้วนะครับเราจะมาลงรายละเอียดกันครับเดี๋ยวไปชมครับการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีประชาชนทุกคนมีส่วนในการเสียภาษีให้กับประเทศทั้งสิน้นโดยผู้ที่มีรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ก็จะเสียภาษีในรูปของภาษีทางตรงส่วนผู้ที่มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กําหนดหรือไม่มีรายได้ก็จะเสียภาษีในรูปของภาษีทางอ้อมแล้วภาษีทางอ้อมไม่มีแบ่งแยกย่อยเหมือนภาษีทางตรงหรอคะมีสิครับภาษีทางอ้อมเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีที่เรียกเก็บจากสินค้าหรือบริการชนิดต่างๆอย่างเช่นสมุดดินสอปากกาผงซักฟอกกระดาษชำระ ป็นนต้นถ้า,างั้นของเล่นก็ต้องมีภาษีรวมอยู่ด้วยใช่ไหมครับแน่นอนครับโอ้โหยแบบนี้ตั้งแต่ก็เสียภาษีให้รัฐไปเยอะแล้วล่ะนี่อ่เหมือนกันเลยนอกจากนี้ยังมีภาษีการค้าเป็นภาษีที่เรียกเก็บจากยอดรายรับของหน่วยธุรกิจที่ประกอบกิจกรรมซื้อขายหรือผลิตสินค้าเช่นโรงสีโรงแรมโรงรับจำนำ ธนาคารประกันภัยและยังมีภาษีสภาษามิตรเป็นภาษีที่กรมสัมภากรเรียกเก็บจากสินค้าและบริการที่ผลิตรหรือนำเข้าทั้งในและต่างประเทศเช่นรถยนต์รถจัก,กรยานยนต์สุรายาสูบน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังเหล่านี้ด้วยอืต้นหอมเข้าใจแล้วละ่วะว่าที่แท้ภาษีก็คือรายจ่ายที่ประชาชนต้องเสียสละ เพื่อให้รัฐนำไปใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศนั่นเองฮเข้าใจสักทีก็ดีแล้วนะคุณต้นหอมทีหลังอ่ะจะได้ไม่ต้องมาบนปากเปียกปากแฉะที่ต้องเสียสละจ่ายภาษีตั้งสิบหาบาทต่อเดือนให้โรงเรียนอ่ะแมแม่แม,แมได้ทีก็แซวใหญ่เลยนะคุณตูตะเอะแล้วใครเป็นผู้มีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีเหรอครับที่แรกก็อยู่ตรงหน้าเรานี่ยังไงล่ะครับ โอกรมสรรพากรเหรอใช่แล้วกรมสรรพากรมมีหน้าที่จัดเก็บภาษีจากฐานรายได้และฐานการบริโภคภายในประเทศได้แก่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นต้นส่วนที่ที่สองว้าวกรมศุลกากรใช่แล้วครับ กรมศุลกากรทำหน้าที่จัดเก็บภาษีอากรขาเข้าและขาออกเช่นการนำเข้าและส่งออกสินค้าระหว่างประเทศส่วนที่ที่สโอ้โหกรมสัพพสามิตรถูกต้องครับกรมสรพพสามิตรมีหน้าที่จัดเก็บภาษีสรพพสามิตทั้งหมดเช่นยาสูบไผ่สุราเครื่องไฟฟ้าน้ำหอม รถยนต์เรือยอชรวมถึงสนามกอล์ฟและสถานบันเทิงต่างๆด้วยโผแต่ละหน่วยงานเนี่ยแบ่งแยกหน้าที่การเก็บภาษีกันอย่างชัดเจนเลยนะครับแน่นอนครับฮะดูบนฟ้าโน่นสิไหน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 ,ไหนเหอโน่นไงมีเป็นเพื่อนคุณภาษีบินเป็นกลุ่มๆเต็มไปหมดเลยอะฮะจริงด้วยเหมือนนกจังเลยสวยจังว้าวมีภาษีกลุ่ม,มนึงบินไปทางนูน้นอีกกลุ่มหนึ่งก็บินไปทางนั้น แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งบินมาทางนี้ด้วยอ่ะในโลกมหัศจรรย์พวกเราเรียกเพื่อนๆนเหล่านั้นว่านกภาษีครับนกภาษีใช่แล้วต้องมองผ่านกระจกของรถแท็กซี่ภาษีนี้เท่านั้นถึงจะเห็นเพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนกภาษี ok arsi, ก็เปรียบเสมือนการจัดสรรและกระจายภาษีไปพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนั่นเองซึ่งการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐมีจุดมุ่งหมายเพื่อบำบัดทุกบำรุงสุขให้แก่ประชาชนในประเทศ นอกจากนี้ยังมีหน้าที่รักษากฎหมายและระเบียบต่างๆเพื่อให้เกิดความยุติธรรมและความสงบภายในบ้านเมืองรวมทั้งการจัดหาสินค้าและให้บริการต่างๆแก่ประชาชนด้วยพูดอย่างเนี้ตั้งแต่ชักอยากจะรู้แล้วล่ะครับว่าสินค้าและบริการที่รัฐจัดหาและให้บริการนั้นมีอะไรบ้างครับถ้าอยากรู้แล้วก็ไม่ยากเลยครับเพราะเราจะบินตามเหล่านกภาษีแต่ละกลุ่มไปดูกันให้เห็นกับตาไปเลย บ,นบินเหรอ,หรอใช่แล้วบินแบบนี้ไงเย้สุดยอดเลยว้าว wow! ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราบินอยู่บนท้องฟ้าเรายังบินอยู่ในกลุ่มนกภาษีด้วยอ่ะสวยจริงๆอ่ะพะนั่นโรงเรียนนะครับนกภาษีกลุ่มนี้ บินหายเข้าไปในโรงเรียนต่างๆแล้วนั่นคือเงินภาษีส่วนแรกที่รัฐนำไปใช้ในการจัดการด้านการศึกษาไงล่ะครับตั้งแต่ระดับก่อนะถมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษารวมถึงการศึกษานอกโรงเรียนและการจัดทุนการศึกษาเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีสิทธิ์รับการศึกษาไม่น้อยกว่า12ปีอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ดีจังเลยค่ะอะนั่นไงนกภาษีอีกกลุ่มนึงอ่ะตามไปดูกันดีกว่าครับได้เลยได้เลยว้าวนกภาษีกลุ่มนี้หายเข้าไปตามโรงพยาบาลและสถานพยาบาลต่างๆด้วยภาษีก้อนนี้รัฐได้จัดสรรสำหรับด้านสาธารณาสุขและสวัสดิการจากรัฐนั่นเองครับ ซึ่งประชาชนมีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการที่เหมาะสมและได้มาตรฐานส่วนผู้ยากไร้ก็มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลจากสถานบริการสาธารณาสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้ใจ่ายรวมถึงการจัดหาและให้บริการด้านสวัสดิการแก่ประชาชนอาทิเช่นการประกันสังคมให้แก่บุคคลผู้สูญเสียรายได้เนื่องจากเจ็บป่วยหรือคลอดบุตรเงินบำเหน็จบำนาญสำหรับลูกจ้างของรัฐเมื่อกเกษียณอายุ การจัดสถานสงเคราะห์แก่บุคคลประเภทต่างๆตลอดจนการสงเคราะห์อื่นๆเช่นกรณีประสบภัยพิบัติเป็นต้นภาษีเนี่ยช่วยเหลือผู้คนได้มากจริงๆเลยนะครับฮะานั่นๆๆๆนกภาษีบินผ่านมาอีกกลุ่มนึงแล้วอ่ะตามไปเร็วคุณภาษีได้ทันทีเลยครับอา้าวทำไมนกภาษีกลุ่มนี้บินหายไปตามอาคารบ้านเดือนที่กำลังก่อสร้างอยู่ล้วครับงงจังเลยอ่ะอ๋อ รัฐนำเงินภาษีส่วนนี้ไปใช้ใจ่ายในด้านเคหะชุมชนนะครับเช่นการจัดหาที่พักอาศัยการพัฒนาชุมชนการจัดหาน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคการรักษาสิ่งแวดล้อมการกำจัดของเสียและการระบายน้ำตลอดจนการกำจัดมลภาวะและมลพิษทั้งหลายในชุมชนต่างๆอ๋อเข้าใจแล้วครับเอ๊ะยังมีนอกภาษีกลุ่มนอนอีกจะรีบตามไปทันทีเลยครับ โหยทำไมนกภาษีกลุ่มนี้แบ่งกลุ่มแยกย่อยไปหลายที่จังเลยล่ะครับไปทั้งวัดวาอารามไปทั้งสวนสาธารณะไปทั้งสนามกีฬาไปทั้งสวนพฤกษศาสตร์ไปทั้งห้องสมุดและนี่ยังจะมาที่พิพิธภัณฑ์อีกโอ้ยบินตามแทบไปทันเลยอะเฮ้ยแมมทำเสียงเหนื่อยเหมือนกับออกแรงบินเองเลยนะตั้งเตะก็แหม คุณภาษีพาบินเฟีย้ยวเ้ามากๆก็เลยเริ่มรู้สึกเหมือนมนแล้วว่ะสิเออแล้วตกลงภาษีก้อนใหญ่ก้อนนี้ช่วยในด้านอะไรเหรอครับทำไมดูหลากหลายจังเลยช่วยพัฒนาด้านศาสนาวัฒนธรรมและนันทนาการครับอ๋ออย่างนี้นี่เองถึงได้บินไปทั่วเลยเมื่อกี้เห็นพวกคุณคุณบอกว่าเริ่มมึนๆกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราตามนกภาษีกลุ่มนั้นไปอีกสักที่เป็นกลุ่มสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ ลองดูซิว่าพวกเขาจะไปไหนได้เลยได้เลยว้าวว้าวว้าวนี่น้องภาษีกลุ่มสุดท้ายพาพวกเรามาดูการซ้อมรบแซจด้วยนั่นเป็นส่วนหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วนี่คือภาษีสำหรับการจัดการด้านการป้องกันและรักษาความสงบของประเทศโดยรัฐจะนำเงินภาษีไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดให้มีกำลังทหาร อาวุธและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อรักษาเอกราชอธิปไตยและความมั่นคงของชาติให้คงอยู่ตลอดไปนั่นเองโอโ้โหน่าทึ่งจริงๆเลยอะที่แท้ความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆของประเทศก็เกิดขึ้นจากภาษีนี่เองนั่นสิถ้าไม่มีภาษีก็คงจะแย่น่าดูเลยเนาะเพราะประเทศของเราอ่ะก็คงจะไม่พัฒนามากขนาดนี้หรอกใช่เลยก็เหมือนกับที่โรงเรียนของเรานั่นแหละ ถ้าไม่ได้ภาษี15บาทจากนักเรียนชั้นป3าอย่างพวกเราเนี่ยก็คงแย่เหมือนกันนะครับคุณต้นหอมเพราะสาธารณประโยชน์ต่างๆที่จะสร้างสารรค์ขึ้นให้กับส่วนรวมก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกันเข้าใจปะแหมแหมแหมเข้าใจแล้วค่ะคุณตุต๊ตาว่าภาษีนะ่ะสำคัญขนาดไหนเดี๋ยวพอกลับไปถึงโรงเรียนนะต้นหอมจะขอจ่ายภาษีเป็นคนแรกเลยคอยดูสิและจะขอจ่ายล่วงหน้าตลอดทั้งเทอมนี้ไปเลย โอ้โหขนาดนั้นเลยนะใช่ไม่เชื่อก็ครยดูก็แล้วกันอย่าลืมนะครับว่าภาษีเป็นหน้าที่ของทุกๆคนแม้ว่านักเรียนจะไม่ต้องเสียภาษีเงินได้หรือภาษีทางตรงแต่ยังไงก็ตามนักเรียนก็ต้องเสียภาษีทางอ้อมนะครับนักเรียนไปซื้อสินค้าและบริการยังไงเขาก็ต้องหักภาษีนักเรียนอยู่แล้ว7%เป็นเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์เราก็คงจะต้องจบลงเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะกลับไปให้นักเรียนได้เรียนรู้ในหน่วยของหลักธรรมในพุทธศาสนาก,กันต่อน,นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ